สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ 15 นะครับวันนี้จะพามาดูฟักทองครับ ตอนนี้เขากำลังเริ่มเป็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวจะพามาดู ดอกตัวเมียว่าเป็นยังไงครับ ตอนนี้ ดอกตัวเมียนะครับเนี่ยก็จะเป็น ลักษณะเป็นตุ้มๆนะครับ นี่ครับ อยู่ที่ประมาณปลายยอด แล้วก็ดอกตัวผู้ มันก็อยู่ที่ แถวแขนงแถวโคนต้นครับ อีกไม่กี่วันก็จะบานแล้วครับนี่คือดอกตัวผู้ ฟักทองก็จะมี ทั้งดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย เพื่อว่าจะไว้ผสมกัน ตัวจะเป็นลูก นับถอยหลังไปประมาณ10 กว่าวันได้เห็นดอกแน่นอนครับ <coughs> ตอนนี้ก็กำลังหา ยามาบำรุงดอกเขา ซึ่งใบเราก็ ไม่ต้องบำรุงแล้วช่วงนี้ อาจจะห่างๆหน่อย ตอนนี้ต้องช่วงเป็นช่วงบำรุงดอก แต่ถ้าช่วงแรกๆก็จะบำรุงใบแล้วต้น เราจะบำรุงดอก เน้นบำรุงดอกครับ เพื่อให้เขาติดผล เพื่อให้ดอกเขาสมบูรณ์สะสมอาหาร และลูกใหญ่ ใบก็เราก็บำรุงไปพร้อมด้วย นิดๆหน่อยๆแต่เราไม่ได้เน้น เพราะใบเขาก็ยังสังเคราะห์ อาหารอยู่สังเคราะห์แสงอยู่ <coughs> ซึ่งก็ทำไปพร้อมกันแต่ว่าเราจะเน้นดอก นี่ครับ โซนนี้จะสมบูรณ์ครับเนี่ย เป็นเกือบทุก ต้นแล้วครับ นี่ครับ วันนี้ติด2เลยครับนี่2 1 2เดี๋ยวอีกไม่กี่วันประมาณ10 กว่าวันเดี๋ยวไม่ถึง นี่ครับ มาอัปเดตเรื่อยๆครับ เมื่อวานก็ให้น้ำ พร้อมปุ๋ยไปแล้ว ก็คงจะได้รับ เยอะ พอสมควร ถือว่า พอใจครับแต่ว่าต้องรอลุ้นต่อไปเพราะว่า ยังเหลืออีกหลายด่านหลายผ่านอุปสรรคอีกเยอะ ทั้งที่จะเป็นดอกหรือจะผสมติดหรือเปล่า ถ้าผสมติดแล้วจะเจออะไร ทั้งปัญหาเรื่องแมลงวันทอง แม้กระทั่งติดแล้วมันจะหลุดหรือเปล่าเพราะอากาศมันร้อน นี่คือปัญหาสุดๆครับ ของฟักทอง จนกว่าจะได้เก็บ ลูกจะสวยหรือเปล่า นี่ครับรากเขา รากที่ก็แตกมาจาก แขนง ก็ไม่ค่อยได้จัดยอดฟักทองเท่าไหร่ครับนี่ เยอะ แล้วก็ออกมาข้างนอกเลย แออัด มาสูดอากาศบริสุทธิ์หน่อย ครับมองไปเขียวพึบ ไม่กี่วันก็จะได้เห็นดอกเขาแล้ว ซึ่งเป็น ที่รอคอยของชาวเกษตรกรชาวสวนอย่าง พวกเรานะครับ เมื่อวานก็ได้ฉีดยาฆ่าเพลี้ยไป เอ็กซอครับ เราเน้นที่ยอดเลย เพราะว่าเพลี้ยมันจะอยู่ที่ยอดไม่ได้อยู่ที่ใบ ใหญ่ มันจะเน้นที่ยอดนี้เลยวัน เพราะมีทั้งหนอนแล้วก็เพลี้ย แต่ช่วงนี้หนอน กัดเยอะ เห็นประมาณเกือบ10 ยอดแล้วครับ เมื่อวานก็โดนยาไปก็ถ้าตัวไหนโดนก็ ไม่รอดมองเท่งครับ แต่ว่ามันเยอะจัดเลยฉีดไม่หมด มันก็ต้องมีรอดหูรอดตาไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีก สิ้นเดือนนี่เขียวพืชเดินไม่ได้แล้วครับ วันนี้ก็ทรงจะครึ้มๆหน่อยครับ เมื่อวานอุณหภูมิ38องศา วันนี้34สูงสุด ก็ ถือว่า เป็นผลดีต่อคนและฟักทองด้วยครับร้อนจัดก็วันเหี่ยวเลยฟักทองผม นี่ครับ คนก็จะได้ไม่ต้องร้อนด้วย ก็ยังอยู่ระดับหนึ่ง อากาศพอดีไม่ร้อน ไม่หนาวแต่ก็ร้อนหน่อยๆนะครับ มันต้องมันสัก30 28พอดี27 25นี่อุณหภูมิพอดีเย็นๆแต่34ก็ยังร้อนอยู่แต่ก็ดีกว่า38ครับเมื่อวาน ครับโอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับจะพยายาม นำเสนอสิ่งดีๆครับขอบคุณครับ